ห่างห่างสอง ชิดทำมือตามมันอันว่าไอ้มาตาห่างห่างสามไปชิดห่างห่าง ห่างห่างเออชิดพูดด้วยค่ะพูดด้วยห่างห่างชิด ชิดห่างห่างพูดดังๆห่างห่างชิดเออชิดห่างห่าง ชิดห่างห่าง ห่างห่างชิด ชิดห่างห่าง ห่างห่างชิดและชิดห่างห่าง ห่างห่างชิดไปเข้าหนูเข้า หนูเข้า
ตายแล้
ต่อไปมาตาเดี๋ยวครูไปเคลียร์
ว หา ตายแน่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 
อ่ะไป
เราอยู่กันสองคน
เริ่ม ช้าสามนะอ่ะไปค่ะหนึ่งสองสามชิดห่างห่าง
โอ้มามาทัน
ห่างห่างชิดอ่ะชิดห่างห่าง
ตาย
ห่างห่างสองชิดห่างห่าง ห่างห่างสามไปชิดห่างห่าง ห่างห่าง อ้าวชิดห่างห่าง ห่างห่าง อ่าสนุกไหม ตาเชิญ อ่ะไปทางนู้น เอา